สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องลงท่งลงท่าจักหน่อยเนาะ มาหยังกับผม มาเกี่ยวข้าวที่ต้นข้าว กอข้าว ป่าข้าว ที่มันสูง ที่มันสั้น ที่มันยาวจนเกินไปนะครับ เกี่ยวออกเวลาเขาถอก เขามีฮวงมีรวง เขาจะล้มพี่น้อง มันจะทำให้เสียประโยชน์นะพี่น้องเนาะ ถ้ามันล้มแล้วมันกะเป็นเม็ดเป็นเมล็ด มันก็ไม่สมบูรณ์พี่น้อง มาเกี่ยวออกผมนี่ มาเกี่ยวออกตรงที่มันสูง ตรงที่มันยาว มันเขียวจนเกินไป เพิ่นว่างามเกินไปก็บ่ดีพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผม ในเขตพื้นที่ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ พี่น้องให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องอยู่ในเขตต่างจังหวัด ในเขตต่างประเทศดูเนาะ นี่เด้อ บรรยากาศในเขตทุ่งกุลาฮ้องไห้นะครับผม ปีนี้ข้าวสวยงามเนาะครับ ก็หวังว่าน้ำก็คงจะไม่ท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ทราบข่าวว่านะครับ ข้าวจะมีราคาเนาะ อ่ะ ก็ฝากไปยังรัฐบาลใหม่กันแล้วกันเด้อนะครับ ซอยพยุงนะครับ พืชผลการเกษตรของพี่น้อง อยู่กู้หม่องกู้บ่อนแหละครับ ว่าจะเป็นข้าวเป็นต่างๆ เนาะ เป็นข้าวเป็นมันเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ เป็นเศรษฐกิจ เป็นต่างๆ พี่น้อง คนกู้แนวล่ะ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับ ให้ข้าวขึ้นราคาเนี่ย ให้ของลดลง ให้สินค้าลดลง พอไปได้พี่น้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องลดลงต่ำจนเกินไปพี่น้องเนาะ น้ำมันจังซี่นะครับพี่น้อง ลดลงมาแน่นะครับ มันสูงแฮง สู้บ่ไหว ลิตรละ 39 40 บาทครับ บางยี่ห้อก็ 40 กว่าบาทนะครับผม บรรยากาศในทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ นี่คือเขตพื้นที่ของตำบลศรีสว่างนะครับ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงพื้นที่นะครับ อำเภอโพนทรายนะครับ โพนทรายเดี๋ยวผมว่าปลูกข้าวเนาะ ปลูกข้าวนาปี น่าจะไม่ต่ำกว่า 80% พี่น้อง หรือจะ 90 เนาะนะครับผม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่นะครับ ทำนาปีนะครับพี่น้อง ทำนาปี พืชเศรษฐกิจอย่างอื่นบ่มีพี่น้อง ป่าอ้อยบ่มี ป่ามันก็มีแน่ มะลอกจอกแจกเนาะ ก็บ่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจพี่น้อง มีน้อยๆ ลางบ้านก็ปลูกแน่พี่น้อง ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูครับพี่น้อง ให้ดู นี่ครับผม นี่คือเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะครับผม ปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้ำก็คงจะไม่ท่วมเหมือนปีที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ภาวนานะครับ ให้น้ำบ่ท่วมนะครับผม ขอให้น้ำไม่ท่วมนะครับ เพิ่นว่า จั่งเพลงเพิ่นฮ้องเนาะ เพิ่นว่าน้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งครับพี่น้อง แต่ว่าท่วมแบบปีกายพี่น้อง ท่วมเหมือนปีที่ผ่านมาปี 2565 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่น้อง รับบ่ได้ เดือดร้อนไปเบิดพี่น้องครับผม นี่คือข้าวผมเองนะครับ ข้าวผมเองพี่น้อง ปีนี้ก็งาม ตามธรรมชาติพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามานาก็ให้ย่องข้าวเจ้าของ ให้ว่างาม เพิ่นว่าเงินผู้อื่นก็บ่ท่อเงินบาทเฮาปานนะพี่น้อง นี่ก็ข้าวนาข้างเคียงพี่น้อง งามเบิดกู้หม่องกู้บ่อนนี่ครับผม งามเบิดกู้หม่องกู้บ่อน ปีนี้นะพี่น้องเนาะ ข่าวแว่วๆ อยู่ดอกพี่น้องว่า ข้าวจะมีราคา พี่น้อง รัฐบาลใหม่เพิ่นก็ว่าสิลดภาระต่างๆ ลงพี่น้องเนาะครับ ก็สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ให้ข้าวมีราคา ให้น้ำมันลดลง ค่าไฟลดลงพี่น้อง ขอให้ทุกอย่างลดลงพี่น้อง ลดลงแน่ บ่ไหวแล้ว ซุมื้อนี่ ภาษีสังคมก็เยอะ พี่น้อง ก็เยอะ ตื่นขึ้นมาปั๊บ ย่างเข้าร้านค้า 100 หั้นครอบครัวใหญ่แน่ก็บ่พอกินพี่น้อง ผู้หาเงินก็หาบ่ทัน บางครอบครัวก็หาเงินผู้เดียว กินเป็นสี่คนห้าคน บางครอบครัวก็หาเงินหลายคนเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็มีภาระ ว่าจะเป็นผ่อนรถ ผ่อนบ้านพี่น้อง ผ่อนบัตรต่างๆ ครับ จิปาถะ ค่าน้ำมันรถเนาะพี่น้องเนาะ เงินเดือนหมื่นสองหมื่นก็บ่พอกิน ลางคนก็ยอมเอา ลางคนก็กินมาม่าพี่น้อง ห่อละ 8 บาท 10 บาท 12 บาทก็มีนะครับผม ก็ภาวนานะครับ ให้ของทุกอย่างลดลงนะครับ ลดลงจักหน่อยนะพี่น้อง น้ำมันก็จาก 40 บาทนะครับผม ลดลงมาจัก 30 บาทพี่น้อง แฮงดีแฮงเนาะ ลดลงมาจักหน่อยนะครับผม ลดลงมาด้วยนะครับ เห็นใจชาวนาเนี่ย ชาวนาสู้บ่ไหว ค่าไฟซุมื้อมีแต่พี่น้อง มีแต่พันขึ้น พันขึ้น พันขึ้นพี่น้องเอ้ย ใช้ไฟท่อเก่านะครับผม ไฟฟ้าใช้ท่อเก่า แต่ว่าขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง นี่นะครับ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศ ในพื้นที่ของเขตอำเภอโพนทรายเนาะพี่น้อง เอาซะ พี่น้อง เอาโพนทรายเป็นหลักเลยซะนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือข้าวผมเองพี่น้อง นี่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าโอเค ถือว่างามธรรมดาพี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศในเขตพื้นที่ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด ยามมื้อแลง อากาศ เย็นพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ ครับ อยากให้พี่น้องอยู่ต่างประเทศเห็น ว่าได้เป็นพี่เป็นน้อง เป็นอ้ายเป็นเอื้อยเนาะ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศพี่น้อง คนไทยหรือฝรั่งเนาะ พี่น้องอยากให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ นี่นะครับผม ข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลา ที่ส่งไปขายทั่วโลก พี่น้อง ข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลาพี่น้อง หอมอยู่เฉพาะในเขตทุ่งกุลานะครับ เอาไปปลูกอื่นพี่น้องก็บ่หอมเด้พี่น้อง ก็บ่หอม เอาไปปลูกทางภาคกลางก็บ่หอมนะครับ ทางนักวิชาการเพิ่นก็ว่าเป็นขึ้นอยู่กับภูมิภาค ขึ้นอยู่กับกฎของดินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะครับ ผมก็เว้าไปหมดบ่ได้ดอก เพิ่นว่าขึ้นอยู่กับดิน ดินทุ่งกุลาดินดี ปลูกอะไรก็งาม ปลูกข้าวหอมมะลิ โอเคเลย เพิ่นว่าพี่น้องเนาะครับ มาบอกพี่น้องไว้พี่น้องฟังกันแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเนาะครับผม ถ้าคลิปผมดีเนาะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ นะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องกู้หม่องกู้บ่อนนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ ข้าวสวยงามดีนะครับพี่น้อง ข้าวสวยงามดี ปีนี้ เพราะว่ารถเกี่ยวนี่ดีใจแฮงพี่น้อง <laughs> สิได้เกี่ยวข้าวบ่ล้ม ผมคิดว่าพี่น้อง ผมคิดว่าเนาะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง คลิปดีมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากตามด้วยนะครับผม อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปครับผม สวัสดีครับ